ต้อนรับเข้าสู่ฮาร์ดคอข่าวรายการข่าวที่คอข่าวไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะพบกับดิฉันเขมสรหนูข่าวนะคะฮาร์ดคอข่าวของเรายังคงติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับน้ำท่วมกันไว้อย่างไรส่ง SMS มาที่ 4155555 เรายังมีของรางวัลมอบให้เช่นเคยนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ยังคงน่าเป็นห่วงค่ะคุณผู้ชมฝนยังคงตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มสูงขึ้นจนทำให้บ้านที่อยู่ริมตลิ่งต้องมีการเฝ้าระวังนะคะส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยตอนนี้เริ่มคลี่คลายแล้วค่ะหลังจากใช้ทั้งบิ๊กแบ็กทั้งถุงแกรเบียลนะคะไปช่วยกั้นน้ำบริเวณที่ผนังกั้นน้ำนั้นมีรอยรั่วตอนนี้คลี่คลายลงแล้วนะคะโดยเราไปดูปฏิบัติการกู้เขตเศรษฐกิจในเขตเทศบาลสุโขทัยธานีฝั่งตะวันออกกันหน่อยค่ะสำเร็จลงจนเข้าสู่ภาวะปกติเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำที่ท่วมขังตามซอกซอยและตามพื้นที่ต่ำที่อยู่ในระดับน้ำตอนนี้สูงไม่มากนักอยู่ที่ประมาณ 10-20 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะคาดว่าเย็นวันนี้จะลดลงสู่ภาวะปกติได้ทั้งหมดสถานศึกษาทุกแห่งจะเปิดการเรียนการสอนตามปกติในวันจันทร์ที่ 17 กันยายนนี้นะคะด้านนายจักรินทร์เปลี่ยนวงผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อวางแผนป้องกันพร้อมเร่งสำรวจความเสียหายและ Big Cleaning Day ในจุดที่น้ำลดลงแล้วโดยจะเริ่มตั้งแต่หน้าศาลากลางจังหวัดเรื่อยไปขณะที่ชลประทานสุโขทัยก็รายงานว่าขณะนี้แม่น้ำยมกำลังสูงขึ้นนะคะเพราะว่ามีฝนตกทางเหนือค่ะ ส่วนเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทจำเป็นต้องเพิ่มการระบายน้ำที่หลากออกมาก่อนหน้านี้จาก 1,800 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งการเร่งระบายน้ำดังกล่าวเพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนที่จะตกลงมาใหม่ทำให้ขณะนี้ระดับน้ำท้ายเขื่อนค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะโดยทุก 100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะทำให้น้ำสูงขึ้นจากตลิ่ง 25 เซนติเมตรพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบหลังจากนี้คืออำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ส่วนที่อ่างทองที่ได้รับผลกระทบไปก่อนหน้านี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนอกแนวป้องกันของคันชลประทานวันนี้ระดับน้ำหน้าศาลากลางจังหวัดสูง 7 เมตร 23 เซนติเมตรนะคะส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบเพิ่มมากขึ้นคุณวิศวะสศิสมิทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองตัดสินใจประกาศให้ 5 อำเภอของจังหวัดเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วค่ะ ส่วนจังหวัดลพบุรีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่อยู่ท้ายน้ำนะคะก็ได้ประกาศให้พื้นที่ 5 หมู่บ้านริมแม่น้ำบางขามตำบลโคกสลุงอำเภอท่าวุ้งเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเช่นเดียวกันหลังระดับน้ำในแม่น้ำบางขามซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านประตูระบายน้ำบางโฉมศรีเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วส่งผลทำให้บ้านริมน้ำถนนหลายสายถูกกัดเซาะพังเสียหายค่ะรวมถึงประชาชนในพื้นที่เสี่ยงของอำเภอท่าวุ้งและบ้านหมี่ตลอดริมแม่น้ำบางขามต้องมีการติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะขยับมาดูน้ำในแม่น้ำน้อยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำน้อยเพิ่มสูงขึ้นนะคะจนทำให้ตลาดบ้านแพนอำเภอเสนาพ่อค้าแม่ค้ารีบขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงค่ะบางร้านนะคะมีการนำบังเกอร์เก่าที่เป็นแผ่นเหล็กมาติดตั้งเอาไว้นะคะเพื่อป้องกันเรื่องของน้ำท่วมวันนี้คุณภาสพลโตหอมบุตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดที่นั่นนะคะติดตามจากคุณภาสพลค่ะ
คุณเขมสองครับ วันนี้ผมลงพื้นที่มาที่ตลาดเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ต้องบอกว่าสภาพที่เห็นตรงนี้นะครับ น้ำจากแม่น้ำน้อยนั้นได้ทะลักเข้ามาใต้เขื่อนนะครับ ด้วยที่มีปริมาณที่มากนะครับทำให้ไหลเข้ามาในตลาดอย่างที่เห็นนี่นะครับ ต้องบอกว่าชาวชุมชนตลาดเสนานั้นเริ่มได้รับผลกระทบแล้วครับ สภาพน้ำท่วมตลาดบ้านแพนอำเภอเสนาล่าสุดภายในซอย3สายในเขตเทศบาล ประชาชนต้องสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก ระดับน้ำสูงเกือบ 30 เซนติเมตร เทศบาลต้องระดมกำลังคนงานสร้างสะพานไม้เพื่อให้ผู้สัญจรไปมาได้รับความสะดวก ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่านี่เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงน้ำกำลังจะท่วมเหมือนปีที่ผ่านมา ทั้งที่หน่วยงานน่าจะแก้ไขได้ กลับปล่อยให้น้ำทะลักเข้ามาบางรายต้องทำนั่งร้านเพื่อย้ายข้าวของขึ้นที่สูงเพราะไม่มั่นใจถึงความปลอดภัย มาหลายวันยังครับ
ตรงนี้มาเพิ่ง3 วันเนี่ย
เพิ่ง3 วัน
เพิ่ง3 วันเนี่ย
แล้วมันมีทีท่าว่าจะยุบไหม
ไม่มีทีท่าโยมมันจะขึ้นเรื่อยๆ
จะขึ้นเรื่อยๆ
จะขึ้นเรื่อยๆ
แล้วทำไงเราต้องสัญจรตรงนี้
ก็สะพาน
ทำสะพาน
ทำสะพานเดินเข้ามา
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ยังไม่ได้ทำคอยดูน้ำก่อนว่าน้ำนี่จะขึ้นมากน้อยแค่ไหนแต่มันต้องขึ้นอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ ต้องประเมินก่อน
ประเมินน้ำก่อนว่าจะขึ้นสูงมากน้อยแค่ไหนมันน่าจะมีแนวทางป้องกันดีกว่านี้ แต่ว่าไม่ทำเนี่ยมันไม่มีใครจะมาทำมาดูแลมันก็ท่วมทุกปีเนี่ยดูแลต้อง
มันก็เลยท่วมทุกปี
มาดูแลให้มันเรียบร้อยประชาชนการเป็นอยู่อะไรเนี่ยมันทั่วไปหมด ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยใครจะมาทำผมทำอะไรก็ทำไม่ได้เพราะจะเดินลุยน้ำของท่านคนแก่มันก็มาไม่ได้แล้วขึ้นสะพานมาก็ขึ้นไม่ได้กลัวตกอีก
ยกของ
ยกของมาว่า
เตรียมรอไว้ก่อนเลย
ไม่น้ำเข้ามาถึงนี่และของเสียหายหมดเลย
เสียหายแล้วก็เลยยกนั่งร้านขึ้นเลย
ยกนั่งร้านเพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้ตอน3 ทุ่ม
ครับ
เนี่ยเสียหายโอ้โหมันเก็บไม่ทันมันมาฝนตกแล้วน้ำมาด้านข้างเนี่ย โอ้โห เดือดร้อนทุกปีเลย
เป็นแบบนี้ทุกปี
ทุกปีเลย
แ
มามากมาน้อยบ้านนี้ต้องโดนทุกปี
ล้วพี่เห็นน้ำมันมาข้างบ้านแล้วหวั่นใจไหมครับว่า
โอ้โหหวั่นใจอยู่แล้วกลัวทุกปีเพราะโดนทุกปี
ทุกหลังเขายกเหมือนพี่ไหม
ไม่มีน้อย
น้อย
มีบ้านเนี้ยยกก่อน
ยกก่อน
บ้านแรกเลย
อ๋อ ขณะที่เจ้าของร้านขายทองในตลาดบ้านแพนคนนี้บอกว่าน้ำท่วมบริเวณซอยเสนานาวินซอยกลางเป็นเส้นแรกทุกปีเทศบาลก็แก้ไขไม่ได้ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าน้ำมาแล้วทำให้เขาเองและเพื่อนร้านค้าต้องเร่งทำเขื่อนกั้นน้ำเพื่อป้องกันไว้ก่อน
ถ้าก่อเป็นปูนเราจะต้องก่อและจะทุบ
ครับ
แต่นี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วก็เสริมเป็นเหล็ก เหล็กอย่างน้อยๆด้านในมีแอ่งเก็บน้ำถ้าเกิดซึมเข้ามาก็สามารถดูดออกได้
ดูออกได้
ครับสามารถที่จะป้องกันน้ำเราได้นะครับก็คือเขื่อน
ครับ
เขื่อนนี่ผมจะเอา ชื่อตั้งชื่อใหม่แล้วฮะ ไปเขื่อนพันปี ไม่ยอมไม่เสร็จสักทีหนึ่งก็ไม่รู้เพราะอะไร
ปีที่แล้ว บ้านเฮียประมาณไหนครับน้ำ
ปีที่แล้วขนาดนี้ฮะ
ประมาณไหน
ครับเขียนข้างในครับ
ประมาณไหน
ปีที่แล้วนะครับ น้ำสูงขนาดนี้ฮะ
ครับ
น้ำสูงขนาดนี้
อ๋อขนาดนี้
แต่กั้นเนี่ยกั้นสูงประมาณขนาดนี้
แต่ปีนี้ก็คือเอาระดับนี้ก่อน
เอาระดับนี้ก่อน
ระดับนี้ก่อน
ครับ
เบื้องต้นเทศบาลได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณเขื่อนริมแม่น้ำน้อยจำนวน1เครื่องเพื่อสูบน้ำที่ท่วมออกเพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรไปมาได้ส่วนประชาชนส่วนใหญ่ที่อยู่ในตลาดบ้านแพนได้เตรียมสร้างบังเกอร์ป้องกันน้ำไว้แล้วส่วนชุมชนตลาดบ้านแพนที่ถูกน้ำท่วมบอกว่าทำใจไว้แล้วเพราะเป็นประจำเมื่อปล่อยน้ำมาก็จะท่วมแบบนี้และอาจมากกว่านี้ทุกปีเรียบแซมกระโทกถ่ายภาพภาสพลโตหอมบุตรฮัทคอข่าวรายงานครับ
ค่ะขอบคุณคุณภาสพลและทีมข่าวด้วยนะคะจากพระนครศรีอยุธยาขยับมาดูกรุงเทพมหานครกันหน่อยค่ะฝนตกหนักตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะน้ำเริ่มท่วมขังในหลายพื้นที่ซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้ทยอยสร้างคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดระยะทาง77กิโลเมตรนะคะมีบางส่วนที่ยังไม่สามารถสร้างได้มีบางส่วนที่สร้างไปแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการดูแลวันนี้คุณนิติรัตน์บัวจันทร์ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะคะติดตามรายละเอียดจากคุณนิติรัตน์ค่ะ
ค่ะคุณเขมสอนคะถึงแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะสร้างคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับประชาชนที่อยู่ริมแม่น้ำแต่ปัญหาเหล่านี้ก็ยังวนเวียนอยู่กับชาวบ้านค่ะนิติรัฐของัดประเด็นนี้ติดตามชุมชนที่ยังอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำและอยู่ด้านในที่เขายังคงประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ค่ะ บ้านเรือนประชาชนมากกว่า 1,200 หลังคาเรือนใน 27 ชุมชนนอกแนวคันกั้นน้ำริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นชุมชนราชผาติการามริมสะพานกรุงธนบุรีเป็นพื้นที่ฟันหลอที่ยังไม่ได้สร้างคันกั้นน้ำเนื่องจากมีบ้านของประชาชนที่มีหลักฐานการครอบครองที่ดินอย่างถูกต้องอยู่ตอนหน้าของการสร้างคันกั้นน้ำซึ่งเจ้าของบ้านมองว่าตนเองควรได้รับประโยชน์จากคันกั้นน้ำเช่นเดียวกับเพื่อนบ้านในชุมชน
ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือสร้างหน้าบ้านสร้างให้มันให้ปกป้องเราด้วยเอาอย่างนั้นละกัน จริง ๆ แล้วสร้างเขื่อนก็มีปัญหาอะไรอีกหลายๆอย่าง ถ้าเกิดไปดูบ้านที่เขาสร้างเขื่อนกันไปแล้วอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่ามันจะมีปัญหาว่า มันกันได้จริงไหมมันอะไรได้ไหมลักษณะของวัสดุที่เอามาสร้าง
หรือเพื่อนบ้านชุมชนเดียวกันที่มีบ้านติดกับคันกั้นน้ำที่สร้างเสร็จแล้ว พบปัญหาว่าเขื่อนที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2545 บอกว่ามีเจ้าหน้าที่มาดูแลคุณภาพของคันกั้นน้ำแค่ 2 ปีแรก หลังจากการก่อสร้างเท่านั้น จนกระทั่งตอนนี้เจ้าของบ้านกลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยกับจังหวัดสุโขทัย เพราะตอนนี้น้ำเริ่มเซาะใต้กำแพงเข้ามา แต่ไร้การดูแลทั้งที่มีการแจ้งไปยังสำนักงานเขตแล้ว
น้ำมันก็ค่อยๆซึมเข้ามา พอซึมเข้ามาแล้วมันก็จะดึงไอ้ที่ถมมาไหลลงมา
ยังไม่เป็นฝีพาย
แผ่นปูน
เป็นแผ่นปูนแต่นี่แผ่นปูนน่ะน้ำมันซ้อใต้แผ่นปูน
น้ำมันก็ดันมาเรื่อย
ๆลงไม่ลึกอ่ะเพราะแผ่นปูนลงไม่ลึกน้ำมันก็ ซ้อมาก็เข้าในนี้ท่วมไปหมด
ส่วนชุมชนเขียวไข่กา ชุมชนที่สามารถสร้างคันกั้นน้ำได้สุดเขตชุมชน และชาวบ้านได้รับประโยชน์จากคันกั้นน้ำนี้ ทั้งกันคลื่นจากเรือที่วิ่งผ่าน ช่วงเวลาน้ำขึ้น หรือช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาก็ตาม
มันเลื่อนไปเรื่อยๆเงี้ยเสามันก็แบบเหมือนยังไงอะที่ปักไว้มันก็เหมือนแบบ
ขี้เลนนะพี่
ขี้เลนมันละลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะมันก็ไม่อยู่กับที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ก่อนสร้างเขื่อนเคยมีปัญหาแบบนี้ไหมคะ
อ๋อ มันก็มีอยู่แล้วพี่ยิ่งไม่มีเขื่อนน่ะ มันก็จะยิ่งยกเป็นแพมากกว่านี้
หนักเข้าไปใหญ่
มันจะหนักใช่ เพราะว่า
อันนี้มีเขื่อนมาช่วยหน่อย
มา หมดเลยทั้งรอดอะไรอย่างเงี้ยก็หลุดกันทั้งแผงไปเลย
ก็เหมือนที่บอกพี่อะคือถ้าลูกคลื่นมาเรือด่วนมาอย่างเงี้ย ไปหมดเลย เพราะว่าคลื่นมันแรง แต่นี่คือถ้ามีเขื่อนเนี่ย
มันก็ดีมันก็ค่อยยัง
ยัง ช่วยได้เยอะอ่ะ
ความคืบหน้าในการย้ายชุมชนนอกคันกั้นน้ำ 27 ชุมชน อยู่ในร่างมติครม.ซึ่งยังเป็นเพียงนโยบาย ยังไม่เห็นผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ในขณะเดียวกัน ต้องให้การเยียวยากับผู้ได้รับผลกระทบ เช่นบ้านบุกรุกลำน้ำที่มีการรื้อถอนออกไประหว่างการก่อสร้างคันกั้นน้ำได้สร้างใหม่ให้กับชาวบ้าน หรือเตรียมการหาที่อยู่ใหม่ให้กับผู้ที่ต้องย้ายออกจากพื้นที่ ซึ่งเป็นหน้าที่รับผิดชอบของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพ นิติรัตน์บัวจันทร์ ฮาร์ดคอข่าว รายงานค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณนิติรัตน์และทีมข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาตรวจสอบสถานการณ์น้ำล่าสุดกับดร.รอยลจิตดอนคณะกรรมการกบอ.นะคะเราพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงนี้ค่ะ กลับมาช่วงนี้ตรวจสอบสถานการณ์น้ำล่าสุดกันหน่อยนะคะฮาร์ดข่าวของเราวันนี้คุยกับดร.รอยล จิตรดอนประธานคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำและจัดสรรน้ำคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.ขณะนี้อาจารย์รอยลอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะอาจารย์รอยลคะสวัสดีค่ะ
ผมรอยนครับ
ค่ะอาจารย์คะรายการเราติดตามเรื่องของน้ำมาทั้งสัปดาห์เลยค่ะอาจารย์คะล่าสุดวันนี้สถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างคะขอถามถึงมวลน้ำก่อนค่ะว่ามวลน้ำอยู่ที่ไหนจะไหลไปทางไหนคะ
ครับ อันแรกสุดมวลน้ำเนี่ยนะครับที่อยู่เหนือนครสวรรค์เนี่ย ก้อนใหญ่ไม่มีนะครับมีที่เราประเมินไม่ว่าจะท่วมสุโขทัย
ค่ะ
ไม่ใช่ท่วมโทษทีครับ มันเกิดปัญหากับตลิ่งแล้วก็แทรกเข้าไปนะฮะแล้วก็ทางแม่น้ำน่านแม่น้ำยมเนี่ย ที่นองอยู่ค้างอยู่ ในลำน้ำแล้วก็ค้างอยู่ในทุ่งบางส่วนเนี่ยจะประมาณ 1,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครับปีที่แล้วเนี่ยค้างอยู่
ค่ะ
8,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครับเพราะฉะนั้น ก้อนใหญ่ไม่มีแล้วครับ
ค่ะแบบนี้ยังมีพื้นที่ไหนต้องเฝ้าระวังหรือว่าต้องเตรียมตัวขนของขึ้นที่สูงไหมคะอาจารย์
อันที่สองตามมานะครับแถว ภาคกลางเองเนี่ยก็ประเมินไว้น้ำที่ล้นอยู่ปัจจุบันนี้ที่กำลังพยายามไหลลง
ค่ะ
เจ้าพระยาแล้วก็ไหลออกอ่าวไทยเนี่ยจะอยู่ประมาณ300ล้านลูกบาศก์เมตรปีที่แล้วมีอยู่ประมาณ 12,000 ถึง 14,000 ล้านลูกบาศก์เมตรครับเพราะนั้น
ค่ะ
ที่เกิดปัญหาบ้างนะฮะก็บริเวณชายตลิ่งเฉยๆครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนที่ทางทีมวิเคราะห์ที่กำลังที่หารือกันอยู่นะครับวันนี้ตอนช่วงเช้านี่ก็คือ
วันนี้ที่ ค่ะ
กรุงเทพมหานครเองครับที่ฝนวันนี้กับวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมากเป็นพิเศษครับ
ค่ะตอนนี้ตกหนักอยู่เลยนะคะอาจารย์รอยนคะ
ใช่ครับ
เช้าวันนี้มีข่าวใหญ่ที่นักวิชาการบางท่านออกมาวิเคราะห์เรื่องของเส้นทางน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยนะคะแล้วก็บอกว่าจะมาถึงกรุงเทพมหานครใน
ครับ
7-10 วันนี้ตรงนี้อาจารย์มีการประเมินข้อมูลที่เหมือนหรือต่างกันยังไงไหมคะ
น้ำเนี่ยนะครับมันขึ้นสูงสุดที่สุโขทัยเมื่อวันที่ 11นะฮะก็จะลงมาถึงนครสวรรค์นะครับเกณฑ์โดยประมาณนะครับ ก็จะอยู่ช่วงวันนี้นะฮะวันที่ 14 ใช้เวลาประมาณ 3 วันก็ออกมาค่อนข้างแม่นยำเพราะว่าดูระดับน้ำที่สะพานเดชาติวงศ์เสร็จแล้วจากนครสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะฮะอาจจะวันกว่าๆมาที่เขื่อนเจ้าพระยานะครับ ที่เหลือเนี่ยความที่น้ำไม่สูงมากเนี่ยมันก็จะเอ่อแล้วก็แผ่ไปเฉยๆครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะใช้เวลาไม่แน่นอนนักกว่าจะมาถึง บริเวณปทุมธานีครับเพราะว่า
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยระดับน้ำมันไม่สูงแล้วครับ
ค่ะหลายคนฟังแล้วอาจจะตกใจนะคะอาจารย์รอยนคะบอกว่ามาถึงกรุงเทพหมายความว่าจะท่วมกรุงเทพหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คงจะทำให้เพิ่มขึ้นประมาณสักเซน2เซนอะไรทำนองนั้น หรือ 3เซนครับ
ค่ะ ค่ะและอย่างที่อาจารย์ค่ะ
นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองสิ่งที่ควรจะกังวลมากกว่าก็คือฝนในพื้นที่ภาคกลางเองครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
จะตกต่อเนื่องไปนานขนาดไหนคะวันนี้หนักมากกรุงเทพบางจุดนี่น้ำเริ่มท่วมขังแล้วค่ะอาจารย์รอยน
กรุงเทพจะตกหนักมากนะฮะแต่ว่าบริเวณรอบนอกก็จะตกไม่หนักเท่าครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีบริเวณที่ตกหนักอีกอันหนึ่งก็คือแถวๆเพชรบูรณ์ซึ่งก็จะลงมาที่ป่าสักชลสิทธิ์แต่ป่าสักชลสิทธิ์ปีนี้เนี่ยระดับน้ำยังอยู่ในประมาณ 40-50% เพราะนั้นก็จะช่วยหน่วงน้ำเอาไว้ได้ครับ
ค่ะพอฝนตกหนักค่ะ
เพราะนั้นสถานการณ์จริงๆแล้วก็คือ บริเวณกรุงเทพกับปริมณฑลที่จะมีปัญหากับน้ำฝนซะมากกว่าอย่าไปกังวลเรื่องน้ำเหนือเลยครับ
ค่ะ ค่ะส่วนน้ำฝนจะไปมีปัญหากับปริมาณน้ำในเขื่อนด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ปริมาณน้ำในเขื่อนเนี่ยชัดเจนก็คือ ที่ผ่านมา1สัปดาห์เนี่ยนะครับ เขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย2เขื่อนรวมกันไม่ได้ระบายเกินกว่า6ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยครับ
ค่ะ
นะครับระบายน้อยมาก นะฮะระบายเพื่อจะมาเลี้ยงระบบประปาของพื้นที่ตอนล่างเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะ มีการคาดการณ์ว่าในช่วงวันสองวันนี้อาจจะมีพายุก่อตัวทางมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วก็เป็นไปได้ว่าก็อาจจะกระทบกับบ้านเราคือทำให้ฝนตกหนักแล้วก็อาจจะเกิดน้ำท่วมตรงนี้มีการคาดการณ์กันไว้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ อันที่หนึ่งมีพายุก่อตัวจริงแต่ตัวพายุเองจะเคลื่อนขึ้นไปทางเหนือครับตอนนี้ก็มีชื่อแล้วผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับขึ้นไปที่ญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยก็ผลที่ตามมาก็คือจะเป็นตัวที่ดึงเอาให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ แรงขึ้นบ้างนิดหน่อยครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอะไร
ค่ะ
พายุแรงๆนี้ไม่น่ามีนะครับ
ค่ะชาวกรุงเทพฝากถามอาจารย์ค่ะบอกว่าฝนตกหนักต่อเนื่องกัน 2-3 วันแบบนี้จะตกหนักไปอีกนานขนาดไหนคะ
ก็ คงอย่างมากก็ตกถึงวันอาทิตย์ครับหลังจากนั้นก็จะโล่งครับ
ค่ะไม่ถึงขั้นที่ทำให้น้ำท่วมกรุงเทพหนักๆเหมือนที่หลายคนกังวลใจเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
อันนั้นคนละอย่างนะครับปีที่แล้วเนี่ยมาจากน้ำเหนือหลากไม่ได้มาจากน้ำฝนเพราะนั้นในกรณีของน้ำฝนเนี่ยกรุงเทพมหานครน่าจะบริหารจัดการได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาละค่ะตรวจสอบจากอาจารย์เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณอาจารย์รอยนเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หมดเวลาของฮาร์ดคอข่าวในวันนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้ลากันไปที่ภาพของท่านนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพของสะพานข้ามแม่น้ำยมนะคะ ที่ถูกกระแสน้ำพัดจนขาด ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก โดยทางทหารช่างได้เร่งระดมกำลังนะคะ เข้าไปซ่อมแซมแล้วคาดว่าจะแล้วเสร็จวันนี้ละค่ะ ลากันไปที่ภาพนี้นะคะ และกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันจันทร์ ขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมและทุกๆ SMS ค่ะ สวัสดีค่ะ